โชว์ทุกคน ยังกับเด็กอะ ตลกอะ
ซ้อนสองปะล่ะ เร็วพี่พีทเร็วกว่านี้อย่าบีบคอหนู เร็วเร็วเดินเร็ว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  เร็วเร็ว แล้วสรุปบุ๋มล้ม พี่พีท
หา
พี่พีทเร็ว พี่พีทเร็วเร็ว พี่พีทอย่าช้าได้ไหม เร็วเร็วสิ
มันเด็กเลยซื้อกาแฟปะ
พี่พีทเร็วเร็ว
ซื้อกาแฟปะ
เร็วเร็วค่ะพี่พีทอย่าช้าค่ะเร็วค่ะ ไปค่ะพี่พีทไปค่ะไปซื้อกาแฟค่ะ เอาเร็วเร็วดูไกลมาก ควรมีเราควรไปด้วยกันแล้วมีอย่างนี้
หัวใจเต้นเร็วเลย
นึกออกปะ ไปซื้อกาแฟ
เอาไหม
เร็วเอาสิ บายบาย
เอาเอาเอาพาสปอร์ตมา เอามาก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย
รู้ว่าตลกเนาะเมื่อคืนจริงๆไปไปมาอยู่ถึงตีสามได้ไงไม่รู้ ไป มีบ้าน บ้านข้างหลัง ครับ แล้วก็บ้านเรา <laughs> แม่บอกว่านั่นคือข้อดีของการแต่งงาน จริงๆ เมื่อวานใครได้ดูไลฟ์ไหมที่ไปบ้านแน็ก ที่ไป ไปบ้านครูบอลถูกแกล้งเยอะมากตลกอ่ะ หลานมาแน่นอนเลยหลานแฝดนะครับ นั่นเรา จริงๆตอน ขยับเอวให้ทันจังหวะแต่ว่าตอนหลังเปลี่ยนจากขยับเอวมาตบมือแล้วกันตบมือยังไม่ทันจังหวะเลยจริงแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตมาเมื่อวัน วันพฤหัสครับ พยายามจะเข้าจังหวะกับเขา แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ดี จริงๆ
ก็โมเดลก็มานั่งข้างพี่ไหนแต่ถ้ามันโอเคอะโมเดลต้องลองเชื่อป้า แล้วโมเดลจะเก่งมากแล้วโมเดลสามารถกลับไปปรับปรุงเองได้ว่าแบบโมเดลสามารถนั่งเองได้ด้วย
ครับ ใช่แล้วโมเดลวันนี้ป้าบุ๋มมันนั่งอยู่ท้ายลำเรานั่งอยู่หัวลำกัน
เรา
โอ้ย
ถ้ามีลูกอย่าสอนนะ
ทำไมอ่ะ
ถูกไม่ได้
<laughs>
ไม่มีอะไรต้องเสียใจลูก
ไม่ก่อนหน้านี้มันแย่แต่ว่าชอบอยู่ห้องเดียวกันสิ <laughs> มีเธอไปไม่ได้มีเธอยังไม่ถึงขวบเลยครับ
แลกกันสองอันได้ไหมคะอีกอันหนึ่งสามหมื่น แยกแค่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 แยกซองใช่ไหมใช่ค่ะ เป็นแสนสามสามหมื่น
น้องฮ่องกงเหรอ บุ๋มน้องฮ่องกง
น้องฮ่องกงเลยเลือดไหลอยู่
ฮะ
คือมาถึงจะมาแซงหนูไม่มีทางนะคะ
บุ๋มไม่ยอมเด็ดขาด
โทษทีค่ะ เนียนเลยนะคะ
เดี๋ยวแลกเงินแป๊บหนึ่งครับ เต้นที่แอร์พอร์ตไม่ได้ ทุกคนขำเลยนะ
เรื่องอะไร
เรื่องที่ผมบอกว่า
หนูไม่ยอมเหรอ อ๋อเลือด กาแฟข้างในไม่มีใช่ไหมหรือมี
ไม่มีต้องซื้อสตาร์บัคข้างนอกแล้วต้องดูดให้หมดก่อนเข้าไปด้วยนะ แล้วก็ไปไหว้พระ
เอาอุ้ยเลอะ
อะไรเอาเลอะเลย ไป มีบิลโมเดลได แล้วก็ สองคนกัน
ลูกค้าติดแบงค์พันไปด้วยไหมคะ
ได้ครับ ได้นอนมาห้าชั่วโมงครับ แต่ว่าเมื่อวานนะไม่ได้ดูเวลาเลยเพิ่งรู้ว่าไลฟ์เสร็จตีสองกว่าแล้วอ่ะ
ยอดหนึ่งแสนจะอยู่จะได้สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบดอลลาร์นะคะ แล้วก็ยอดสามหมื่นจะได้หกพันสามร้อยสี่สิบ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยฮ่องกงดอลลาร์
ฮะ จ้า <laughs>
สี่สองห้าร้อยผ่านเครื่องข้างในนะคะ ลูกค้าเครื่องนี้ตรวจสอบธนบัตรปลอมได้นะคะ ขออนุญาตเรียน ขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ เที่ยวให้สนุกนะ รบกวนเซ็นชื่อนะคะ
แผลใช้
ผู้ประสบภัยนะคะ เราไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ คุณท่านคะคุณท่านคุณคุณท่านอย่าเพิ่งเก็บร่มค่ะ ดิฉันรู้แล้วว่าทำไมเพื่อนดิฉันชวนดิฉันมาหน้าฝน ก็เขาใช้ร่มหลุยส์วิตตองไงคะ ใช่ไหมคะคุณท่าน เขาชวนดิฉันมาหน้าฝนเพราะแบบนี้นี่เอง